สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงนี้คุณตาพามาชมอะไรเนาะเห็นไหมนี่ บอนสีราชินีแห่งใบไม้คุณตาพามาชม ต้นบอนสีต้นนี้ จริงๆแล้วเขาก็ เขามีต้นมันอยู่แต่ก็ล้มล้มลงไป แล้วก็เน่าแล้วก็ขึ้นใหม่เนาะใบ ใบล่มสลายแล้วก็มาขึ้นใหม่ก็คือแทงยอดขึ้นมา นี่เห็นเหมาะท่านผู้ชม แทงยอดขึ้นมาใหม่นี่ตัวนี้กำลังสิขึ้นใหม่อีก นี่นี่นี่ใบที่ป่งใหม่ก็ ใช้ไลกว่าเก่าเนาะตัวเก่าๆนี่อยากค้ำๆจักน้อย แต่ตัวนี้ขึ้นมาก็สดใสท่านผู้ชมเลย อันนี้คืออะไรคุณตาวิถีไทย กวนอูหรือปีกกินนรีดูให้ดีๆ คุณตาวิถีไทยกับโบแมนเรื่องบ่อนบันไดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมที่มีข้อมูลเกี่ยวกับต้นบอนก็ แชร์กันมาประชาสัมพันธ์กันมาปีกินรีบางคนก็บอกว่าโอ้นี่แหละปีกินรีคุณตาวิถีไทย ยาวๆแบบนี้แหละ บางคนก็บอกว่าโอ้นี่คือกวนอูอ่า หรือต้นอย่างอื่นมีนะมีมีคนทักเข้ามาบอกว่า คุณตาวิถีไทย ที่คุณตาบอกว่า ต้นนั้นต้นนี้นี่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะเหมือนต้นพญาเสือโคร่งที่คุณตาวิถีไทยบอก พญาเสือโคร่ง กับว่านทิพเนตรต้นทิพเนตรเออหรืออะไรนะสาวน้อยปะแป้ง คนละต้นกันเพิ่นว่าญาติญาติกันอยู่แต่คนละต้นนั่นเห็นไหม มีผู้รู้เข้ามาทักอ่าเข้ามา อ่าบอกว่ามันคนละอย่างเพิ่นว่าเออ <laughs> นี่ละนี่ละ คุณตาวิถีไทยจึงบ่ได้เฉพาะเจาะจงว่านี่คือต้นอันนี้นี่คือต้นอันนี้เนาะอ่าแต่ถ้าใครที่มีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับต้น อ่าเหล่านี้นะโดยเฉพาะบอนสีนี่มีหลากหลายสายพันธุ์นัก และแต่ละสายพันธุ์ก็มีรูปร่างสีสัน คล้ายๆกันเออจนแยกกันบ่อยากออกบางเทื่อ เซียนจริงๆเออ เซียนจริงๆก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำไปว่าต้นนี้คือต้นอะไรเนาะ <laughs> บางครั้งนี่ พระเครื่องเห็นบอก เซียนพระเครื่องจริงๆก็ อาจจะโดนหลอกก็มีไหนเออเห็นบอกของแท้หรือแท้หรือไม่แท้เห็น คุณตาวิถีไทยก็เช่นเดียวกัน ต้น ปีกกินรีต้นนี้ใช่หรือเปล่าหรือมีชื่อเป็นอย่างอื่นอีกหรือนี่คือกวนอู แต่ที่คุณตาวิถีไทยซื้อมาทีแรกเขาบอกว่านี่คือปีกกินรีเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละบ่ว่าสิเป็นกวนอูหรือปีกกินรีก็ตาม ต้นนี้เป็นต้นมงคลไหมคุณตาวิถีไทยบอนสีต้นนี้เป็นมงคลนะเป็นมงคลที่คุณตาวิถีไทย ไปอ่านดูเพราะว่าอย่างหนึ่งสีแดงเป็นสีแห่งความรัก สีแห่งความเป็นมงคล กิจกรรมอะไรพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับมงคลมงคลนี่ส่วนใหญ่จะเอาสีแดงเห็นบ่ มาใช้ประกอบกิจกรรมโดยเฉพาะ ต้นนี้ มี กลีบใบเออกลีบดอกเป็นสีแดงกลีบใบกลีบใบบ่แม่นกลีบดอกเฮ้ย <laughs> เออเออเออ เป็นต้นไม้มงคลแน่นอนสีเขียวเป็นสีเขียวแห่งธรรมธรรมชาติเห็นบอกบวกธรรมะบวกชาติอ่ะ ได้การ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจไหมเป็นต้นไม้เศรษฐกิจปีกินรีนี่ เวลาที่เพาะปลูกขยายพันธุ์ออกเอาไปขาย มีคนซื้อนะมี การซื้อขาย ในตลาด ในตลาดอินเทอร์เน็ตก็มีขายขายตาม โรงเพาะชำ หรือว่าเรือนเพาะชำต้นไม้บางคนเห็นเป็น เขาเรียกว่าเป็น อาชีพหลักไหน เพาะพันธุ์ขายอย่างเดียวเลยพวกบอนนี่แต่ว่ามันมีหลายชนิดเขาเอามาเห็ดหลายๆอย่างบ่ได้เอาแต่เฉพาะบอนสีที่ชื่อว่าปีกินรีนี่อย่างเดียว เอาหลายๆอันมาเนาะเห็นบอกเศรษฐกิจ เป็นต้นบอนแห่งการเรียนรู้ ครู ยกเอาปีกกินรีอันนี้เข้ามาในห้องเรียนแล้วก็บอกว่าลูกๆนักเรียน มื้อนี้ครูสิให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นปีกกินรีเห็นไหมพวกเธอเห็นไหมนี่นี่อ่า สีแดงสีเขียวสวยงามก้านใบแข็งแรง ตั้งขึ้นแล้วก็จะมีต้นนี้ขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะนี่ต้นนี้ขึ้นมาเรื่อยๆแตกก่อขึ้นมาจาก อ่าหัวที่อยู่ข้างล่างหัวที่อยู่ข้างล่าง ถ้า มีใครมีความรู้ และเอาผ่าเอาหัวนี่มาผ่าผ่าก็สามารถแยกได้อีกหลายต้นเนาะเออแต่ว่าคุณตาวิถีไทยยังเอาปลูกไว้ดูเล่นๆก่อนอืมถ้าหัวมันใหญ่ๆเดี๋ยวสิมาผ่าตามกรรมวิธีที่เราเบิ่งใน YouTube เนาะ <laughs> นักศึกษามหาวิทยาลัยได้รับมอบหมายจากอาจารย์ประจำภาควิชาพฤกษศาสตร์ สัปดาห์หน้าพวกเธอให้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับปีกกินรีมานะ เอาตั้งแต่ประวัติความเป็นมาว่ามาจากไส อ่า ถูกการผสมระหว่างต้นบอนชนิดนี้แม่ต้นนี้พ่อต้นนี้เกสรของตัวนี้ตัวนี้มาผสมกันจนกลายเป็นตัวนี้นะหรือ แท้จริงแล้วเขาเป็นพันธุ์ ดั้งเดิม คือบริถูกผสมสายพันธุ์เป็นนั่นเป็นนี่วันเถาะไป ปีกกินรีก็คือปีกกินรีอ่า ไหม <laughs> ไหมอีกได้ แล้ว คนที่เอาเข้ามาเห็นบอกอาจจะเป็นบอนที่อยู่ต่างประเทศนะซึ่งบ่แม่นบอนที่อยู่ในประเทศไทยของเรา อ่าว่าง่ายๆไปอืม ให้คะแนน มา present หน้าห้องทำเป็นรูปเล่มเสร็จแล้วอาจารย์ยังบอกว่า ให้พวกเธอโหลดข้อมูลที่ไปหามานี่ ลงไปในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Facebook ในเพจที่พวกเธอ สร้างขึ้นบางคนมี Facebook อยู่แล้วเอาโหลดลงไปใน Facebook นะ ข้อมูลต่างๆอยู่ในเว็บไซต์อยู่ใน TikTok นะ และใครที่ สามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาได้ก็สร้างขึ้นมา แล้วก็ ให้ รวบรวมคนที่มีความรักความชอบในเรื่องของบอนสีที่ชื่อฮก เออบแม่นฮกลงว่าผิด ที่ชื่อว่า ปีกกินรีอันนี้นะหรือกวนอูอันนี้ รวบรวม คนที่มีความรักความชอบในบอนสี ตั้งเป็นกลุ่มเป็นเป็นเพจขึ้นมานะ ใครที่มีต้นบอนสีอะไรสวยๆเอามาโพสต์ เอามาเล่าสู่กันฟังเอามาแชร์ประสบการณ์อยู่ในนี้หรือมาประมูลมาเคาะราคากันอยู่ในนี้นะสร้างห้องขึ้นมาอืมครับ เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เห็นไหม โฆษกพิธีกร ประกาศ คนแขกกำลังกินข้าวอยู่นะ ลาบแดงแกงมะผักอืม ฮัลโหล test ฮัลโหล test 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 เพิ่นว่าเสียงเอ็กโคได้ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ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 เสียงเอ็กโค <laughs> หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วแล้ว ขอเชิญรับต้นไม้ไม้ไม้คนละหนึ่งต้นต้นต้นจากเจ้าภาพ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 มาสัน เออเออ ยายเข้ามาใกล้ๆบัดนี้อืม เข้ามากระซิบอยู่ข้างๆอ่าพิธีกร ซึ่งบ่ได้ระวังนะไมค์พัดจ่อใส่อีก ยายขอสองต้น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 นะจ๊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 ะ พ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อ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 ขึ้นเว้ามัน ถอดไมค์ออกบ่ทันเด้ <laughs> ยาย มากินข้าวนะเออ พอได้ยินเสียงพิธีกรพูดในไมค์พิธีกรก็เอาหูลงไปฟังย่านเพิ่นเว้าบ่ได้ยินย่านอันบ่ได้ยินเสียงเพิ่นอยากเบาๆแน่นะเออ ยายขอสองต้นต้นต้น พิธีกรรูปหล่อหล่อหล่อเพิ่นว่าเออปาทิโทเสียงออกฮอดไมค์ถอนก็บ่ทันนะเอาเลยยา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 ยเพราะว่าพิธีกรก็ลืมอีกเอาลืมไมค์ออก <laughs> เอ็กโคนำกันอีก เออเอา บริษัทห้างร้านร้านขายของร้านตำบักหุ่งร้านขายกับข้าวนะ เอาไปปลูกไว้เล่น ปลูกไว้ใน บริเวณด้านหน้าทางเข้า คนมาซื้อกับข้าวคนมาสั่งอาหารตามสั่งคนมาซื้อตำบักหุ่งมาซื้อของ ได้มองได้เห็นนะ ปาทิโท คือคักแท้ยายต้น ปีกกินรีคุณยายนี่งามแท้เบิ่งนู้ผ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 ู้ พอได้เว้าได้จ่าเออ มีรถเก๋งคันหนึ่งอืมมากินข้าว อาหารตามสั่งวันเถาะไป เห็นต้นปีกกินรีอันนี้ตั้งอยู่ด้านหน้า ยายเราก็บ่ได้ขายดอกเราก็ขายกับข้าวลาปกตินี่แหละนะ จอดประตูปุ๊บลงมาอ่าเป็นรถแคปมีด้านหลังพร้อมยาย ต้นนี้ผมรู้สึกชอบถูกใจมาก มันถึกสโลกว่าง่ายไปเออดูแล้วมันรู้สึก มีความสุข ต้นนี้พันหนึ่ง ผมขอซื้อยายนะว่าสั้นเออปฏิโท <laughs> ยายก็บ่ได้ตั้งใจสิขายดอกแต่มันสวย ยายบอกว่า ไม่เป็นไรเออเอาเลยพันหนึ่งก็เอาเลยนี่นี่เอาเอา ยกขึ้นใส่ท้ายรถเลยหวานเถาะไปนี่นี่ต้นนี่ ปีกกินรีต้นนี้เออ จักเรามาจะทางใดละสงสัยสิเป็นเท่ากงเท่าแก่เนี่ยจักน้อยหวานเถาะไป เป็นคนที่ชอบต้นไม้ พันหนึ่งนี่โบแพงเลยต้นนี่เพิ่นว่าเออโบแพงขอบคุณมากนะยายนะสั่นอืม เรากับสิเอาไปผ่าหัวเด้ คนคนนี้เออเราเป็นเซียนบ่อน สิเอาไปไปเบิ่งทางใต้ว่ามันหัวใหญ่แล้วมาผ่าอ่าผ่าอันนี้แยกเอาแล้วผ่าแล้วก็ เอามาเพาะ ขาย จากพันหนึ่งก็จะเป็นสองพันสามพันขยายออกเออได้หลายกว่าฮอดพันหนึ่งอีกเพราะว่า <laughs> เออ เอา สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยเนาะ อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเที่ยงวันนี้ก็คือปีกกินรีไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้ และไม้แห่งการขอบคุณ ครับ ท่านผู้ชม